ครับสวัสดีครับเป็นโอกาสพิเศษนะครับ อาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 ที่ท่านชมอยู่นี้เป็นพระสมเด็จทรงไกเซอร์ อกครุฑเศียรบาตรนะครับ ลักษณะพิเศษ มวลสารเป็นพระเนื้อสมเด็จ ที่สวยงามมาก หุ้มด้วยลักษณะเหมือนมุกนะครับ เหมือนมีการฝังด้วยมุกนะครับด้านหลังมีอักษรเขียน บันทึกไว้ว่าจปร.ด้านล่างก็มีตัวเลขว่า 2411 บอกถึงปีที่เฉลิมฉลอง ในโอกาสเถลิงถวัลย์ราชสมบัติของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 สร้างไว้สวยงามมากนะครับ นี่คือลักษณะพิเศษ ของสมเด็จไกเซอร์ อกครุฑเศียรบาตรนะครับเดี๋ยวจะส่องขยายด้วยกล้องขยาย 3000X ให้ท่านชมเนื้อขององค์พระนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ การเกิดขึ้นของแคลไซต์ เดี๋ยวปรับความคมชัด นี่ครับโอ้โหมวลสาร แต่นี่มีมวลสาร ผงละเอียดของเหล็กไหลละเอียดมากเลยครับนี่เดี๋ยวต้องขยายเพิ่มกำลังขยาย ไม่งั้นไม่สามารถมองเห็น เหล็กไหลเงินยวงที่มีอยู่ ในเนื้อองค์พระเดี๋ยวปรับความขยายเพิ่มแคลไซต์ก็สวยงามครับ เกิดขึ้นเป็นมิติต่างๆเหมือนหุบเหวนะครับสวยงามมากโอ้โหมีผงทองแล้วครับ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับแต่พอขยายขึ้นมาอีก นี่แหละครับเดี๋ยวขยายให้มากๆเดี๋ยวจนกว่าจะขยายไม่ได้ต้องการดูมวลสาร ผงทองคำในพระสมเด็จ ท่านกล่าวว่าทุกองค์ต้องมีเพียงแต่ว่า ผงทองจะขึ้นมาด้านบนผิวหรือเปล่าเท่านั้นนี่แหละครับ เห็นผงเงินผงทองขึ้นมาคู่กันนะครับ นี่แหละครับ ผงทองผงเงินนะครับ เดี๋ยวการเกิดขึ้นของแคลไซต์เห็นไหมครับ นี่ลักษณะใหญ่มากเพราะเป็นเนื้อพระสมเด็จมวลสารที่ทำด้วยปูนเปลือกหอย กับดินเกาลีนี่ลักษณะเหมือนปูนเปลือกหอยกับดินเกาลีนเพราะฉะนั้นมวลสารที่เกิดขึ้นของแคลไซต์จึงมีลักษณะเป็น เหมือนก้อนสำลีใหญ่ๆนะครับ นี่มีก้อนสำลีใหญ่ๆเหมือนพระพิมพ์สมเด็จที่เรียกว่าพิมพ์สมเด็จองค์ปฐมในลักษณะคล้ายกัน นะครับเป็นมวลสารพิเศษ นี่แหละครับมวลสารที่มีทองคำ ฉะนั้น สวยงามมากบอกอายุไขขององค์พระได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวปรับ เอาว่านี่กำลังขยายสูงเคลื่อนนิดเดียวก็หายไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับให้ด้านชมทั่วๆไป นะครับ ปรับความคมชัดอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ขยับเล็กน้อยก็ไป นี่แหละครับนี่แหละครับความงามของเนื้อสมภารสมเด็จ ที่มีมวลสารอันงดงามสวยมาก หาชมได้ยากนะครับสำหรับพิมพ์ไกเซอร์นี้องค์ใหญ่มาก อกครุฑเศียรบาตรโบราณสมัยก่อนเขาก็เรียกเพื่อความจำง่ายนะครับว่าพิมพ์ไกเซอร์ ก็คือพิมพ์อกครุฑเศียรบาตร อกครุฑก็คือนูนใหญ่นูนขึ้นมาใหญ่เศียรก็กลมเหมือนบาตรพระนะครับ โบราณก็เรียกอกครุฑเศียรบาตร นี่ครับสวยงามนะครับให้ดูด้านข้างด้าน ให้ดูด้านทั่วไปทั้งองค์นะครับจะมีลักษณะสวยงามมาก นี่ครับลักษณะเกิดขึ้นของแคลไซต์ลักษณะพิเศษ นี่ครับโอ้โหสวยงามนะครับนี่แคลไซต์ใหญ่มาก มวลสาร เพียบเลยนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับ มีผงเขียวผงดำนะครับ ผงเงินผงทอง นี่ครับแคลไซต์เกิดขึ้นเป็นดอกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เกิดขึ้นมีนี่แร่ทองคำตรงนี้เยอะครับ นี่ครับการเกิดขึ้นของแร่ทองคำเนี่ยครับสวยงามมาก นะครับเป็นมิติเป็นหลุมลึกเข้าไปเป็นหุบเหวเลยนะครับนี่คือลักษณะที่เกิดขึ้นธรรมชาติทำปลอมเลียนแบบไม่ได้ครับต้องใช้กาลเวลานี่มีผงทองประปรายมากองค์นี้สวยงามมากครับ เดี๋ยวพิสูจน์ทางแม่เหล็กนะครับคงจะดูดได้นะครับแต่มากน้อยก็ค่อยชมกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเป็นพระเนื้อผงเนื้อพกพระสมเด็จเนี่ยปกติแม่เหล็กจะดูดยากมากนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์เดี๋ยวนะครับ มาครับมาเหมือนกันครับนี่แหละครับคือสมเด็จไกเซอร์ อกครุฑเศียรบาตร สวยงามมากครับ ขอบคุณมากครับ